นิกายห้าวเทียน หลังจากออกจากโลกแห่งคัมภีร์ เย่หมิงกลับไปยังนิกายห้าวเทียนก่อน จดวิธีฝึกวิชายุทธ ในความเป็นจริง นานก่อนเย่หมิงจากไป เจ้ากงหมิงเตรียมการให้ถงจับกุมสวรรค์เติมคัมภีร์ให้เต็มหอสมุดด้วยพลังของเขา หลังจากเปลี่ยนรูปลักษณ์ เขาแทนที่ตัวตนลับๆของเย่หมิง ประหยัดเวลาเย่หมิงได้มาก หลังจากจัดการกับหอสมุด เย่หมิงทำตามสัญญาของเจียงเสวีย และพานางไปจากอาณาจักรวิหกเพลิง เมืองเฉียนหู อาณาจักรหูตู่
มันงดงามจริงๆที่นี่ แต่มันน่าเสียดายที่ทิวทัศน์งดงามไม่ได้มีบ่อยๆ และมันใกล้จะมืด
ดวงอาทิตย์ตกดินทุกวัน ยังมองไม่เห็นหรอ
เจ้าเป็นก้อนหินงั้นเหรอ แข็งทื่อและไร้อารมณ์ ไม่ได้อยู่ด้วยกันทุกวัน เพราะว่ากำลังได้ดูภาพที่งดงามกับเจ้า และภาพที่งดงามจะหายไปอีกในไม่ช้า โอ้ จริงๆแล้วมันไม่ใช่นิสัยของข้าที่มีอารมณ์อ่อนไหว
มันขึ้นอยู่กับเจ้า อย่าพูดเหลวไหลในอนาคต ข้าได้สอบถามไว้แล้ว เมืองเฉียนหูมีตึกจันทราและดารา เหมาะสำหรับดูดาว ในตอนกลางคืน เราขึ้นบันไดไปดูดวงจันทร์ ดื่มด่ำกับอาหาร
ตกลง ไปสิ ไปสิ
ทางผ่านทะเลสาบแห้งเหือดอยู่ตรงนี้ ทุกคนที่ต้องการผ่านทางต้องจ่ายด้วยเหรียญผู้เยี่ยมยุทธจักรพรรดิ นายท่าน ข้าจ่ายไม่ได้ ข้าหาเลี้ยงชีพได้ไม่ถึง1เหรียญผู้เยี่ยมยุทธจักรพรรดิ หลังจากตกปลามาทั้งปี มีเด็กๆให้เลี้ยงที่บ้าน ไม่มีเงินสำรอง ขอให้พี่ชายเมตตา จ่ายไม่ได้หรอ ถ้าอย่างนั้นก็ลงเรือไปซะ ว่ายน้ำกลับไป ทะเลสาบนี่เป็นของเจ้าหรอ ทำไมถึงเก็บเงิน ไอ้หนู เจ้ามาจากไหน กล้ามาเถียงกับข้า เราเป็นศิษย์ของเฉียนหูเหมิน ได้รับคำสั่งให้มาตั้งด่านที่นี่เพื่อเก็บภาษี ถ้าเจ้าปฏิเสธที่จะยอมรับ ตอนนั้นเราจะอัดเจ้า
ทางผ่านทะเลสาบแห้งเหือดเหรอ ไม่เคยได้ยินมาก่อน
ต้องเป็นนิกายชั่วร้าย ไม่เพียงแต่จะไม่เกิดประโยชน์เท่านั้น แต่รีดไถเยอะมากจริงๆ เหรียญผู้เยี่ยมยุทธจักรพรรดิสำหรับคนธรรมดาเป็นเงินจำนวนมาก เพียงพอสำหรับครอบครัวที่จะใช้ชีวิตอย่างมั่งคั่งได้นาน ธุรกิจทางผ่านทะเลสาบเป็นอะไรที่ไอ้หนูอย่างเจ้าจัดการได้หรอ ถ้าเจ้าไม่อยากถูกอัด ก็จ่ายมาเดี๋ยวนี้ มีผู้เยี่ยมยุทธ พลังของเขาไม่ธรรมดา รีบกลับไปรายงานเรื่องนี้ให้ผู้อาวุโสทราบ เจียงเสวีย นี่ไม่ใช่ปัญหาธรรมดา ลงไปที่ด่านทะเลสาบเหือดแห้งกันเถอะ เพื่อไม่ให้พวกเขาทำชั่วต่อไป
ได้เลย มันดูสนุกมากกว่าดูทิวทัศน์
ด่านทะเลสาบแห้งเหือด ผู้อาวุโสทั้งสอง มีเรื่องอะไร ท่านกำลังจะทำอะไร กลิ่นอายของพวกเขาแข็งแกร่งมาก ไม่ได้อ่อนแอไปกว่าประมุขนิกาย ให้ประมุขนิกายเจ้ามาพบข้า ต้องการพบประมุขนิกายหรอ อย่างไรก็ตาม ประมุขนิกายไม่พบคนนอกง่ายๆอวดดี นี่คือนิกายอันดับ6ใครกล้ามาทำตัวอวดดี วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ